สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้เราจะมาทำ Pick a Deck กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือ ในหัวข้อที่ว่าเขาให้เราเป็นใครในชีวิตเขานั่นเองนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าเขามองคุณเป็นคนยังไง แล้วก็ต้องการให้คุณเป็นอะไรในชีวิตเขานั่นเองนะคะ ก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ ก็คือ 5 7 และก็ 9 นั่นเองนะคะ ก็ ตั้งจิตอธิษฐานในใจนะคะ ที่จะเลือกไพ่นะคะ แล้วก็ เลือกเมื่อจิตใจที่นิ่งแล้วก็มีเซนส์นะคะว่าโอเคไพ่กองนี้เป็นของเรานะคะ เอาละสำหรับคนที่เลือก กองแรกนะคะก็คือ หมายเลข 5 ก่อนนั่นเอง สำหรับที่ผู้ที่เลือกหมายไพ่กองหมายเลข 5 นะคะ หมายเลข 5 เนี่ย เราใช้ Spiral Tarot นั่นเองนะคะ เราจะมาดูว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ The World Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ โอเค ในสำหรับสถานการณ์เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันก็ บางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของบางช่วงบางตอนที่อาจจะมีการ จบลงไปของความสัมพันธ์เนาะ อาจจะมีการจบลงไปนะคะ แล้วก็มีการกลับมาเริ่มกันใหม่นะคะ การกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ การกลับมาแบบคืนดีหรือว่าพูดคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ เป็นลักษณะของต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่เขาอาจจะดูเฉยๆนิ่งๆ ดู เย็นชานะคะ หรือว่าดูเป็นแบบว่าคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด มีความเป็นผู้นำ มีความมั่นคงอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยก็คือว่า ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันก็ยังถือว่าตอนนี้ยังดำเนินไปอยู่นะคะ มันยังไม่ได้เป็นการจบแบบ complete นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีบางช่วงบางตอนที่มันได้ดูเหมือนกับจบกันแบบ complete ไปแล้วก็ตาม แต่มันได้หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณสองคนได้มีการ ที่จะพบปะพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเราลองไปดูนะคะ ตัวตนของเขาคนนั้นเป็นยังไง ตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ ของคนที่เลือกหมายเลข 5 นะคะ The Chariot Ace of Cups นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles โอเค สำหรับตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ พลังงานก็ยังอยู่ในเรื่องราวนะคะ ของคนที่เขามีความแตกต่างจากคุณนะคะ บางคนนี่เป็นเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติจริงๆ แต่ถ้าไม่ใช่คือเขามีอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างจากคุณนะคะ ดังต่อไปนี้คุณลอง list ดูนะคะ ว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต่างกับคุณหรือเปล่า อันที่หนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของ วัยก็ได้นะคะ รักต่างวัย อันที่2ในเรื่องของ ความคิดนะคะ ทัศนคติที่แตกต่างกันมากๆ อันที่3อาจจะเป็นในเรื่องของสังคมวัฒนธรรม นะคะ ความเป็นอยู่ อันที่4อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ตัวตนของเขานะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ดีนะคะ เขาเป็นคนที่ตอนนี้อาจจะมีการทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ การเริ่มเรื่องราวชีวิตของเขานะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินใหม่ๆ เช่นการลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ สำหรับในเรื่องราวเส้นทางของความรักเนี่ยนะคะ หลังจากที่คุณกับเขาเนี่ยเหมือนมีการได้แยกห่างจากกันไปนะคะ หรือว่าจะไม่ต้องคือจะต้องมีการแยกห่างจากกันสักพักอะถึงจะได้มีการกลับมาพบเจอกันนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นเหมือนเป็นการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ระหว่างคุณกับเขาทั้งสองคนนั่นเอง นี้เรามาดูว่าเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ สายตาที่เขามองคุณคุณเป็นอย่างไร นะคะ10 ดาบ Nine of Cups นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles เอาละในช่วงที่แยกจากกันไปนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขารู้นะคะ เขารู้ว่าคุณอาจจะเสียใจนะคะ มีความเศร้าเจ็บปวดเสียใจตรงนี้เขารู้ดีนะคะ ในสายตาที่เขามองคุณนะคะ เขามองคุณ ว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ หรืออาจจะแบบบางทีเขาอาจจะมองคุณว่าคุณมีเสน่ห์แบบมีความเจ้าชู้นิดๆก็ได้นะคะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนขยันขันแข็งนะ และเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องราวของอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าการที่จะเป็นคนที่ พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีนะคะ แต่บางทีเขามองว่าคุณอาจจะมีความอ่อนแอในบางจุดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจหรือว่าเรื่องของร่างกายก็ได้นะคะ เขามองว่าคุณยัง มีความอ่อนแออยู่นั่นเอง ต่อไปนะคะ เขาต้องการให้คุณเป็นอะไร ตรงนี้แหละไฮไลท์นะคะ เขาต้องการให้คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา สำหรับผู้ที่เลือกหมายเลข5นะคะ Seven of Cup Seven of Pentacles นะคะ Six of Wands และ Two of Wands นั่นเองนะคะ เขาต้องการให้คุณเป็นอะไรในชีวิตเขานะคะ ก็ต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่เขามีความรู้สึกว่า หลังจากที่เขา มีการลังเลโลเลนะคะ หรือว่าไม่รู้จะให้คุณเป็นอะไรดี หรือว่าไม่รู้จะเลือกคุณดีหรือเปล่า แต่ในที่สุดนะคะ หลังจากที่เขาได้มาพิจารณาไตร่ตรองนะคะ ถึงสิ่งที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่แบบว่าลงทุนลงแรงร่วมกันสร้างมานะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะแบบเป็นลักษณะที่ มันอาจจะเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หรือว่าได้คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะมีการคบกันหลักหลายเดือนหลายปีแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะนั่นทำให้เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เหมาะสมและคู่ควรในที่สุดเขาก็จะเลือกคุณนะคะ ให้เป็นใครคนนั้นในชีวิตคุณ นั่นก็คือคนที่เขาต้องการที่จะ มีข่าวดีด้วยเช่นพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะหรือว่ามีการแต่งงานด้วยนั่นเองนะคะเพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณเหมาะสมแล้วก็คุณคู่ควรนะคะแต่ว่าในช่วงที่มีปัญหากันเขาอาจจะแบบลังเลไม่แน่ใจหรืออาจจะมี choice 2 choice 3 choice อะไรแล้วก็เลือกไม่ได้สักทีแต่ในที่สุดเขาก็จะเลือกได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ คำแนะนำทีนี้คำแนะนำสำหรับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้บ้าง สำหรับผู้ที่เรียกหมายเลข5นะคะ Retreat Worth waiting for และ trust นั่นเองนะคะโอเคความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะบางทีเนี่ยปัญหามันมาจากในเรื่องราวของความเชื่อใจนะคุณอาจจะไม่ค่อยเชื่อใจเขาเท่าไหร่นะคะไม่ค่อย trust ไม่ค่อยหรือไม่ค่อยศรัทธานะคะในเรื่องราวของความรักกับเขาครั้งนี้คือไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าเขาจะหนึ่งเขาจะรักคุณจริงหรือเปล่าสองเขาซื่อสัตย์กับคุณหรือเปล่าตรงนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญไพ่ก็บอกว่าตรงนี้นะคะคุณถ้าอยากจะไปต่อกับเขานะคะคุณต้องเชื่อใจนะคะพยายามที่จะมองสถานการณ์ต่างๆนะคะ เป็นไปในลักษณะที่แบบมีความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะเพราะว่าการที่จะ คบหาหรือว่าอยู่กับใครได้เนี่ยนะคะความเชื่อใจกันเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการดึงดูดให้เขาหันด้านนั้นเข้ามาหาคุณนะคะแต่ถ้าคุณหวาดระแวงเขานะคะคุณคิดว่าเขาเนี่ยนอกใจคุณนะคะก็มันจะมีแนวโน้มว่าเขาก็จะนอกใจคุณจริงๆนั่นเอง นะคะในช่วงคุณต้องการการเยียวยานะคะเช่นในช่วงที่การที่คุณกับเขามีการแยกจากกันห่างกันออกไปเนี่ยนะคะคุณต้องเยียวยาจิตใจตัวเองฟื้นฟูจิตใจตัวเองขึ้นมาให้ได้นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการบำบัดจิตใจตัวเองนะคะให้หันมาฮีลตัวเองมีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ในที่สุดเนี่ย ทุกอย่างก็จะพิสูจน์ออกมาได้ว่าเขาจะเลือกคุณและคุณ เป็นคนที่เขาเลือกนะคะให้อยู่ในชีวิตเขาแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆกับความรักแล้วก็ การที่คุณฮีลตัวเองขึ้นมาได้เยียวยาตัวเองขึ้นมาได้แล้วก็คุณให้ความรักและศรัทธากับความรักในครั้งนี้นั่นเองนี่ก็คือคนที่เลือกหมายเลข5นะคะก็เป็นพลังงานที่ดีอยู่นะคะ ต่อไปเราไปดูคนที่เลือกหมายเลข7กันบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ number 7นะคะคนที่เลือกหมายเลข7เราไปดูในส่วนของสถานการณ์ความรักในครั้งนี้ สถานการณ์ความรักในครั้งนี้นะคะ King of Pentacles 8 ถ้วย นะคะแล้วก็3ไม้นะคะสถานการณ์ความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นช่วงอยู่ในช่วงของการที่แบบว่า อาจจะมีการห่างกันนะคะอาจจะมีการแบบ เดินหันหลังห่างกันไปนะคะเพราะว่าอีกคนนึงอาจจะไป มีลักษณะเหมือน อาจจะ ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองมากเกินไป หรือว่า ไม่ค่อยใส่ใจกับอีกฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะดูเฉยชาเย็นชาอะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีความรู้สึกที่มั่นคงอยู่ สาเหตุอาจจะมาจากเรื่องของในเรื่องของการที่จะมีคอนฟ lict กันนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันได้ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ การมีคอนฟ lict กันระหว่าง คุณสองคนด้วยกันเอง หรือว่ามีคนอื่นเข้ามามีอิทธิพลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนเกี่ยวข้องหรืออะไรก็แล้วแต่มันมักจะทำให้เรื่องราวความรักของคุณสับสนยุ่งเหยิงอยู่ตลอดเลยนะคะ มันเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณกับเขาเนี่ยนะมีการในเรื่องของ แยกย้ายกันไปนะคะ หรือว่าขอห่างกันสักพักหนึ่งอะไรก็ตามนะคะ แต่นั่นก็แบบว่านำมาซึ่งความสับสนวุ่นวายใจพอสมควรนะคะว่า จะเอายังไงกับความรักต่อไปดีนั่นเอง ต่อไปนะคะลองมาดูว่า เขาเป็นอย่างไรนะคะ energy ของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ตัวตนของเขานะคะ8เหรียญ1ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Hermit ตัวตนของเขาดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอาจริงเอาจังนะคะ เอาใจใส่กับในเรื่องของการงานการเงินอะไรก็ตามนะคะ ช่วงที่เขาห่างจากคุณไปเขาคิดถึงคุณมากนะ เขาต้องการที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งในลักษณะที่ให้มันดีกว่าเดิมเพราะเขารู้สภาพปัญหาดีนะคะ ปัญหาที่มันดูสับสนวุ่นวาย สับสนยุ่งเหยิง หรือว่าคุยกันทีไรก็มีแต่เรื่องที่มันเข้ากันไม่ได้ หรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งหรือการขัดแย้งกันนะคะ เขาอยากจะให้มันออกมาในทิศทางที่ดีนะคะ ตอนนี้เขาก็ไปค้นหาวิธีอยู่ว่าจะทำยังไง ให้ความรักครั้งนี้มันจะออกมาดีนะคะ เขาอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้เขาอยู่ในช่วงของการนิ่งเงียบนะคะ อยู่ในโหมดของความนิ่งเงียบนิ่งเฉย หรือว่าแอบสืบส่องดูคุณอยู่ก็ตามนะคะ เขาค่อนข้างที่จะแบบว่าอยู่กับตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ นี่ลองดูว่าเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะสำหรับ หมายเลข7เนี่ย คนนั้นเขามองคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ 6ถ้วย The Moon นะคะ แล้วก็5เหรียญ เขามองภาพตาสายตาที่เขามองคุณนะคะ คุณเป็น6ถ้วยนะคะ คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์งดงามนะคะ เป็นคนที่จริงใจนะคะ เป็นคนที่แบบน่ารัก เป็นคนที่แบบว่า เรียกว่ามีความจริงใจ กับคุณนะคะ มีความจริงใจกับเขานะคะ มีความอ่อนโยน แล้วก็แบบอาจจะแบบความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะของเหมือนแบบเขาอาจจะมองคุณเป็นโซเมท ด้วยก็ได้นะคะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนกับแบบเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนของเขานะคะ เป็นคนที่แบบ มีสายใยความผูกพันกับเขาอะนะคะ อาจจะเป็นลักษณะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง คือมันผูกพันลึกซึ้งมากกว่า ในลักษณะของเป็นคู่รักที่ฉับฉวยทั่วไปนะคะ ในด้านตัวตนเนี่ยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงหรือเปล่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า มักจะมี เรื่องราวสงสัยเกี่ยวกับตัวเขานะคะ แต่เขาคิดว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ที่น่าค้นหาเลยทีเดียวนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ บางทีคุณเป็นคนที่คิดมากนะคะ เป็นคนที่คิดมาก แล้วก็เป็นคนที่เศร้าๆนะ หรือว่าแบบ เขามองว่าคุณอาจจะมี ปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะคะอาจจะเป็น เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เช่น คุณเป็นคนที่หนึ่งปัญหาในด้านของอารมณ์นะคะ เป็นคนที่อารมณ์เศร้าๆหมองๆนะคะ เวลาโดยเฉพาะเวลาที่ทะเลาะกับเขาหรือว่าหวาดระแวงสงสัยในตัวเขา คุณจะเศร้าหมอง หรือว่าคุณจะแบบว่าอยากจะปลีกวิเวก คุณจะแบบน้อยอกน้อยใจ ขี้น้อยอกน้อยใจนะคะ ขี้หวาดระแวงนะคะ เป็นเด็กดื้อเด็กน้อยผู้น้อยใจและหวาดระแวงอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็แบบเหมือนกับ มักจะชอบบางทีก็ชอบหนีไปอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้อยใจเขาว่าเขาไม่ดูแลไม่ใส่ใจคุณอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปเราลองไปดูนะคะว่า เขาต้องการให้คุณเป็นอะไรในชีวิตเขานะคะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะ เขาต้องการให้คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา King of Wands Six of Wands แล้วก็ Ace of Cups นะคะ โอเค เขาอยากให้คุณเนี่ยนะคะ เป็นใครคนนั้น ที่ใช่สำหรับเขานะคะ เพราะว่า เขาต้องการคนที่แบบว่า มีเหมือนกับ มีวิสัยทัศน์นะคะ หรือว่ามองอะไรที่มันแบบว่าไกลๆไปในอนาคตนะ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ดูแลตัวเองได้ ปกป้องตัวเองได้นะคะ สามารถที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้นะคะ เขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากที่จะเริ่มใหม่ในทิศทางแนวทางที่ดีขึ้นนะคะ 1ถ้วย แล้วก็ คือมันเต็มไปด้วยความรักนะ เขามีความรักให้กับคุณนะคะ แล้วก็ต้องการให้มันเริ่มต้นกันด้วยดี เพราะว่าจากการทะเลาะวิวาทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากจะให้มันแบบว่า เอาชนะประเด็นปัญหาตรงนั้นให้ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเริ่มต้นได้ดี ประเด็นปัญหาตรงนั้นนะคะ หมดไป เขามีแนวโน้มว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้ถึง ขั้นสุดนะคะ เช่นในเรื่องของการแต่งงานนั่นเองนะคะ ไพ่วิกตอรี่นะคะ ไพ่แห่งการแต่งงานได้ด้วย แล้วก็ มาด้วยความรักนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคน เขามองคุณว่าอยากที่จะแต่งงานกับคุณ อยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขานะคะ ในฐานะของคนที่เขาจะมอบความรักให้แล้วก็แต่งงานนั่นเอง ทีนี้ไพ่แนะนำนะคะ เกี่ยวกับ ความรักครั้งนี้กับคนที่เลือก7นะคะ ไพ่แนะนำบอกว่า it is safe for you to love นะคะ release your ex นะคะ แล้วก็ pay attention to the red flag โอเค เรื่องราวความรักของคุณเนี่ย จะบอกได้เลยว่าสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงจริงๆ แล้วก็คุณอาจจะหวาดระแวงเขาต่างๆ นานานะคะ ไฮไลท์ไปอยู่ที่ความหวาดระแวงนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ เมื่อคุณพิสูจน์ได้แล้วนะว่าเขาเนี่ยมีความจริงใจต่อคุณนะคะ คุณควรจะทิ้งไอ้สิ่งความหวาดระแวงไอ้ พลังงานลบๆอะไรตรงนั้นออกไปนะคะ The time has come to clear your energy นะคะ พลังงานลบมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันไม่ได้ก้าวหน้าไปไกล แล้วก็มันจะทำให้เป็นสัญญาณเตือนว่าความรักครั้งนี้มันจะไปไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องลดพลังงานตรงนี้ไปให้ได้ และเมื่อคุณลดได้นะคะ ความรักครั้งนี้จะกลายเป็น it is safe for you to love ความรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ เป็นความรักที่ดี นะคะ Open your heart to give and receive the highest energy of all นะคะ ตอนนี้คุณต้อง ปลดปล่อยพลังงานลบออกไปให้หมด แล้วก็ Open นะคะ เปิดรับพลังงานที่ดีๆ Energy นะคะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยนะคะ มี Energy นะคะ ในทางที่ดี ในทางบวกและในความสุขสร้างสรรค์นะคะ กับความรักนี้ต่อไป คุณจะ สมหวังในความรักครั้งนี้นั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือหมายเลข 7 นั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูหมายเลข 9 บ้าง คนที่เลือกหมายเลข 9 เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตอนนี้เราใช้ Witches Tarot นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ของผู้ที่เลือกหมายเลข 9 นะคะ ก็คือ 2 เหรียญ นะคะ The Chariot และ King of Swords นะคะ ทีนี้เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้มันเหมือนกับแบบว่า เป็นช่วงของการที่ ต่างก็ยังไม่ค่อยมั่นคงให้กับกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นในช่วงของการที่ยังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเลือกนะคะ มันยังดูแบบมันยังไม่ค่อย stable เท่าไหร่นะคะยังมีการกลับไปกลับมาในความสัมพันธ์ ยังมีการมามาหายหายผุผุโผล่โผล่ตัดสินใจเลือกไม่ได้สักทีนะคะ กับความสัมพันธ์นี้จะเอายังไงกันดีนะคะ ยังมีการที่เรียกว่าบาง อาจจะเป็นตัวเราหรือคู่ของเราเนี่ยนะคะ ยังมีการแบบ มีตัว choice ตัวเลือกคนอื่นเข้ามาด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายอยู่นะคะ ในตอนนี้ความแตกต่าง ปัญหาอุปสรรคอาจจะหนึ่งมาจากความแตกต่างได้นะคะอลองดูว่ามีหนึ่งในนี้หรือเปล่านะคะ ความแตกต่างของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัยอายุสัญชาติเชื้อชาติศาสนา long distance นะคะ ระยะทางอะไรต่างๆ นานานะคะ แล้วก็ในเรื่องของบางทีอุปสรรค นะคะ อุปสรรคเฉพาะ เช่นในเรื่องของใครมีcommitment หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของบางทียังดูเย็นชาใส่กันนะคะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูเย็นชา เช่น ไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง หรือว่าบางทีใช้คำพูดที่แบบว่าไม่เข้าหูกันอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือสถานะความรักความสัมพันธ์นะ ต่อไปเราไปดูว่าตัวตนพลังงานของเขานะคะ energy ของเขาเป็นยังไงบ้าง ตัวตนของเขาคนนั้นนะคะสองเหรียญเป็นเขาเองที่ยังไม่ค่อยมั่นคงกับความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่นะคะ เช่นแบบเขายังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเลือก ว่าเขาจะเลือกคุณดีไหม หรือว่าในชีวิตเขามันยังมีอะไรต่างๆ ที่จะต้องทำอีกมากมายก่ายกองนะคะ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานธุรกิจอะไร เป็นเรื่องที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่หลาย ๆ อย่างนะคะ รวมไปถึงว่า คนในชีวิตเขานะคะ ก็มีทั้งคนเก่าคนใหม่อะไรเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเขาเสมอเลย แล้วก็แบบ คือก็เขาก็ยัง ทำตัวเป็นสวยเลือกได้หล่อเลือกได้อะไรของเขาอยู่นะคะ แต่มันมีจุดที่น่าสังเกตอยู่ก็คือว่ามันยังมีจุดดีก็คือ เขามีความรัก นะคะ เขามีความรักให้กับคุณนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นน่ะนะคะ ว่าในใจเขาอะมีความรักนะคะ มีความจริงใจ ถึงแม้ว่าเขาจะดูแบบ เหมือนเป็นคนเจ้าชู้หรือเหมือนเป็นคนเจ้าเล่ห์อะไรเล่นไมเกมอะไรกับคุณก็ตามนะคะ แต่ลึกๆในใจเขามีความจริงใจและมีความรักให้คุณนั่นเอง เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ ในสายตาของเขาเนี่ย คุณเป็นคนอย่างไร นะคะ สามดาบ สองดาบนะคะ แล้วก็ Queen of Wands ก่อนอื่นเลยนะคะ เขามองเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่าดึงดูดนะคะ ทำอะไรก็ ทำได้ดีนะคะ เรียกว่าเป็นที่อยู่ในจุดที่ใครๆก็ชื่นชม หรือว่าจุดที่แบบว่าประสบความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะดู ภายนอกเหมือนไม่ค่อยงอไม่ค่อยแคร์อะไร ใครสักเท่าไหร่นะคะ คุณเป็น Queen of Wands นั่นเองนะคะ มีเสน่ห์แล้วก็ร้อนแรงนะ แต่ว่าบางทีเนี่ย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีแบบเรื่องราวของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นเรื่องราวของความรัก ซ้อนหรือความรักสามเศร้า หรือมีคนอื่นเข้ามามีอิทธิพลกับความรักครั้งนี้ได้นะคะ แล้วมันเป็นจุดที่เขามีความรู้สึกว่า คุณอาจจะลังเลนะคะ เป็นมองคุณว่าคุณเลือกไม่ได้สักทีหรือไง คุณลังเล คุณตัดสินใจไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่แบบลังเลไปด้วยกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ แต่เขารู้นะคะว่า บางทีเนี่ย การที่เขาทำอะไรต่างๆนะคะที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันดูแบบมีปัญหานะคะ เขารู้ว่าตรงนั้นอะคุณก็รู้สึกเสียใจเช่นกันนะคะ เขามองตรงนี้นะ หรือแล้วเขาก็อาจจะมองว่าไอ้การที่คุณเสียใจเนี่ยนะคะ คุณอาจจะแบบ เลยลังเลอะว่าจะเลือกเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขารู้นั่นเอง ข้อที่3เนี่ยนะคะคือไฮไลท์ว่าเขาต้องการให้คุณเป็นอะไรในชีวิตเขานะคะเขาต้องการให้คนที่เลือกหมายเลข9เนี่ย เป็นอะไรในชีวิตเขา นะคะ อ้าว2เหรียญ <laughs> ทำไมได้2เหรียญทุกอันเลยนะคะ8ถ้วยนะคะแล้วก็1ถ้วย ไพ่ขึ้นซ้ำๆกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะต้องการให้คุณเป็นอะไรล่ะคะ จะบอกว่าเขาก็ยังคง ไม่ฟันธงนะคะ เขายังไม่ฟันธงหรือว่าเขาก็ยังเลือกไม่ได้ชัดเจนนะคะแต่ว่าเขาพยายามที่จะให้คุณอยู่ในชีวิตเขานะคะ เขายังพยายามที่จะให้คุณอยู่ในชีวิตเขาอยู่ นะคะเพราะด้วยความรัก นะคะ ด้วยความรักเนี่ย ยังทำให้เขาเลยอยากที่จะให้คุณอยู่ในชีวิตเขานะคะแต่เขากำลังตัดสินใจค่ะมันเป็นช่วงที่เขากำลังตัดสินใจว่า ถ้าความรักนี้ไม่ดีขึ้นมาเมื่อไหร่หรือว่าถ้าแบบมีการพลาดขึ้นมาในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เขาจะเดินจากไปทั้งที่ยังรักนะคะ เขาจะเดินจากไปทั้งที่ยังรักณตอนนี้เนี่ยเขา คือเหมือนกับเขาก็ยังต้องการที่จะเก็บคุณไว้ในชีวิตแต่เมื่อไหร่ที่แบบปัญหามันถาโถมหนักหรือว่าแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละมันเริ่มไม่ใช่แล้ว นะคะ เขาจะเดินหันหลังจากไปทั้งที่ยังรักนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูคำแนะนำบ้าง คำแนะนำของผู้ที่เลือก หมายเลข9นะคะควรจะทำไงดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Reconciliation Engagement นะคะแล้วก็ New Love โอเคคือ ถ้าคุณนะคะมีการที่แบบว่า เลิกรานะคะเลิกราหรือว่าแบบมันต้องหันหลังจากกันจริงๆเนี่ยนะคะก็อาจจะต้อง ทำใจนะคะว่ามัน เขาอาจจะไม่ใช่นะคะเขาอาจจะไม่ใช่เพราะ เมื่อ เขาตัดสินใจนะคะว่า จะต้องมีการหันหลังเดินจากไปเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่มากกว่า นะคะ New love new person that stir your romantic feeling นะคะ คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่มั่นคงความรักครั้งใหม่ที่เป็นคนของคุณ นะคะเป็นคนจากอดีตชาตินะคะของคุณนั่นเอง ที่จะมาให้ความรักความมั่นคงในครั้งนี้เพราะว่า ถ้าหากว่าเขายังคง ลังเลไม่แน่ใจสองจิตสองใจนะคะยังไม่มีความมั่นคงอะไรเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าเขาน่าจะไม่ใช่แล้วคนที่ใช่ของคุณนะคะจะเป็นคนใหม่คนที่มีความตั้งใจที่จะมี commitment กับคุณนะคะอาจจะเป็นengagement นะคะนี่แปลว่า มั่นหมายนะคะ หรือว่าอาจจะพัฒนานะคะ เป็นแฟนที่มี commitment มั่นคง เป็นคู่แต่งงานหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งคุณจะ หาได้จากคนที่เขามั่นคงกับคุณนะคะ คนที่ เขาพร้อมที่จะมี commitment กับคุณจริงๆ แล้วโฟกัสไปที่น่าจะเป็นคนใหม่ๆมากกว่า โอเคนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวนะ โดยภาพรวมนะคะ แล้วก็เป็น general reading นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ